สำหรับลัคนาราศีพิจิก การโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสจากราศีมังกรไปอยู่ราศีกุมส่งผลดีทั้งโดยตรงและโดยอ้อมกับชาวลัคนาราศีพิจิกแบบเต็มๆ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ ยี่สิบเก้า มีนา หกสี่ พระพฤหัสย้ายหมุดหมายสำคัญในรอบ สิบสอง ปี พระพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะครับทุกท่านจะเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ลัคนาทั้ง สิบสอง ราศี พระพฤหัสจะเข้ามาต่ออายุของดวงชะตาของทุกๆคน ใครก็ตามที่มีปัญหาเข้ามาในชีวิต ใครก็ตามที่เจอกับสิ่งที่มันไม่ถูกอกถูกใจที่ผ่านมา หลังจากนี้ดาวพระพฤหัสจะโยกย้ายโคจรจากลัคนาราศีมังกร เข้าไปที่ลัคนาราศีกุม จากที่ได้ตำแหน่งนิจจากที่อ่อนแรงอ่อนกำลัง ดาวพระพฤหัสจะกลับมามีพลังอีกหนึ่งครั้ง เทพพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในเทพนพเคราะห์ทั้งสิบดวง ดาวพระพฤหัสเป็นเทพแห่งความสำเร็จเป็นเทพเจ้าแห่งความสุข เป็นเทพเจ้าแห่งการเปิดประตูบุญ เปิดประตูกุศลในอดีตชาติอดีตภพให้กับทุกท่าน รวมทั้งดวงประเทศไทย ดวงโลก ดวงของมนุษยชาติ ดวงแห่งสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลกธาตุแห่งนี้ ดาวพระพฤหัสจะกลับมาให้คุณอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้ดาวพระพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแรงอ่อนกำลัง อยู่ในบ้านคู่ศัตรู หนึ่งในดาวตีเทพก็คือดาวพระเสาร์ อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่สามารถทำอะไรได้ถนัดนัก แต่ต่อจากนี้ความหวังของทุกคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนลาภะของโลกใบนี้ ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนลาภะของประเทศสยามประเทศของประเทศไทย ทำให้เรื่องการเงินความสำเร็จของประเทศนี้ ทำให้เรื่องของมนุษยชาติ ทำให้เรื่องของโลกใบนี้จะทุเราเบาบาง เกี่ยวกับเรื่องของภัยเศรษฐกิจ เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยร้าย โรคติดต่อ หรือภัยต่างๆนานาจะสงบลง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้จะทุเราเบาบางลงบ้าง จากฤทธิ์จากอิทธิพลของดาวมฤตยูที่โคจรทับดวงชะตาโลกใบนี้อยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด กรกฎาคมแต่นั่นผมไม่ได้หมายความว่าดาวพระพฤหัสจะสามารถเปลี่ยนดวงชะตาประเทศไทยจะสามารถเปลี่ยนดวงชะตาโลกจะสามารถเปลี่ยนดวงชะตาทุกๆคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีให้กลับร้ายกลายเป็นดีได้ภายในฉับพลันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาแต่เป็นช่วงที่มีบุญกุศลเป็นช่วงที่มีเทพเจ้าประธานแห่งสุปเคราะห์เข้ามาช่วยเหลือดวงเมืองดวงโลกและดวงของทุกๆคนบนผืนปฐพีแห่งนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจให้ดีทำบุญกุศลให้ดีหมั่นถือศีลภาวนาอยู่ในบุญอยู่ในกุศลแล้วจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของโลกผ่านวิกฤตการณ์ของตัวเองและของประเทศชาติในครั้งนี้ไปได้จะพบเจอกับสิ่งที่ดีจะพบเจอกับความสุขได้อย่างแน่นอนส่วนคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรของผมและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกๆท่านนะครับหลังจากที่ผมได้ลาสิกขาศึกจากการบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์มาแล้วผมไม่ลืมสัญญานะครับที่ผมจะอธิษฐานจิตให้ทุกๆท่านที่กดติดตามชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทางช่อง YouTube ไม่ลืมคำอธิษฐานเป็นพันเป็นหมื่นคำอธิษฐานของทุกๆคนที่ได้พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ผมได้ทำการอธิษฐานระหว่างการทำวัดเช้าการทำวัดเย็นการนั่งปฏิบัติกรรมฐานให้กับทุกๆท่านเรียบร้อยแล้วบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมาและได้อธิษฐานขอให้สำฤทธิ์ผลขอให้กัลยาณมิตรทุกคนได้สมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐานไว้สิ่งใดที่ทุกๆท่านอธิษฐานไม่ผิดต่อศีลธรรมไม่ผิดต่อศีลห้าไม่ผิดต่อพุทธวจนะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ทุกๆท่านจงประสบความสำเร็จด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าและลูกศิษย์ของข้าพเจ้าได้ร่วมกระทำแล้วในครั้งนี้ด้วยเทอญ ขอให้ทุกคนมาร่วมอนุโมทนาบุญบุญที่ได้สร้างกองบุญกุศลใหญ่ในการอุปสมบทพระภิกษุสงฆ์ทั้งสี่รูปทั้งตัวผมและลูกศิษย์ในครั้งนี้รวมถึงลูกศิษย์แล้วกัลยาณมิตรหลายๆคนที่ได้ร่วมทั้งสร้างบ่อน้ำทั้งได้ร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าไปปฏิบัติทดสอบจิตทดสอบใจกันในป่าช้าขอให้ทุกคนมาร่วมอนุโมทนามาร่วมสาธุกับบุญกุศลครั้งใหญ่ในครั้งนี้กันนะครับ ราศีพิจิกเป็นราศีที่ดาวพระราหูโคจรมาเล็งลัคนาตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนมีความกังวลเหลือเกินว่าพระราหูที่มาเล็งดวงชะตาแล้วบางคนบอกว่าดวงแตกบางคนบอกว่าเป็นพินทุบาทบางคนบอกจะมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องญาติมิตรเรื่องผู้ใหญ่สารพัดเรื่องครับทำให้ท่านกังวลไม่ว่ามันจะมีปัญหาจริงตามดวงชะตาหรือไม่หรือไม่มีปัญหาจริงก็ทำให้ท่านทุกข์ใจข่าวดีคือในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านจะมีตัวช่วยแล้วท่านจะมีผู้ใหญ่ใจดีท่านจะมีบุญกุศลเก่าจากอดีตชาติอดีตภพโคจรมาช่วยเหลือดวงชะตาเพราะอะไรครับเพราะดาวพระพฤหัสที่เดิมโคจรอยู่ที่เรือนสหัชชะร่วมกับดาวพระเสาร์ในราศีมังกรจะโคจรเดินหน้าไปสู่เรือนพันธุราศีกุมซึ่งเป็นเจ้าเรือนของพระราหูนั่นเองเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าการโคจรของดาวพระพฤหัสครั้งนี้ส่งผลกระทบชิ่งไปถึงดาวพระราหูโดยตรงและดาวพระเสาร์โดยทางอ้อมทันทีเพราะอะไรนะเหรอหนึ่งดาวพระราหูบ้านของพระราหูอยู่ในราศีกุมเมื่อพฤหัสเข้าไปในบ้านของพระราหูจากพระราหูส่งผลร้ายกับดวงชะตาหรือบางคนบอกว่าพระราหูอยู่ตรงนี้ส่งผลดีก็ตามแต่ลึกๆท่านเกิดความกังวลว่ามุมเล็งมุมเล็งในดวงชะตาเป็นมุมที่ส่งผลความหวาดระแวงส่งผลเรื่องความทุกข์ความกังวลความเครียดแต่ดาวพระพฤหัสโคจรไปอยู่ในบ้านพระราหูทำให้พระราหูเนี่ยเหมือนอะไรครับเหมือนคนที่เกลี้ยวกล่อมเหมือนคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองตามสัญลักษณ์ดาวพระราหูธาตุลมเนี่ยมีความอ่อนกำลังลมเหมือนนักรบนักสู้เหมือนคนที่เป็นผู้นำมีความเป็นตัวของตัวเองสูงได้บวชพระได้ถือศีลได้เอาความเก่งกาจในทางโลกและเอาสมาธิเอาศีลธรรมในทางธรรมมาผสมประสานกันทำให้ดาวพระราหูเนี่ยเกิดประกายทองขึ้นทำให้ดาวพระราหูจากเดิมที่ดำมืดกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นพระราหูที่มีความเมตตาเหมือนองคุริมานที่กลับใจมาศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างใดอย่างนั้นทำให้ดวงชะตาของท่านจะเปิดขึ้นอย่างแน่นอนในหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกทั้งดาวพระราหูเมื่อได้กำลังจากดาวพฤหัสในทางวิชาสิบลัคนาถือว่าเป็นคู่เทคนิคถือว่าเป็นคู่พลิกแพงแก้ไขปัญหาปัญหาใดๆก็ตามที่ท่านเจอเข้ามาในระหว่างนี้ปัญหาที่ท่านคิดว่าไม่มีทางออกแย่แล้วแน่ๆท่านจะมีทางออกท่านจะสามารถแก้ไขได้พระราหูกับพระพฤหัสเมื่อถึงกันสามารถที่จะเขียนตำราขึ้นมาได้สามารถที่จะดัดแปลงวิชาองค์ความรู้ที่ท่านมีที่ท่านได้เรียนรู้มาจากหลายๆที่หลายๆครูบาอาจารย์นำมารวบรวมในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวของท่านเองทำให้ดวงชะตาของท่านต่อจากนี้จะมีความโดดเด่นถ้าท่านหาจังหวะถ้าท่านจับจังหวะตรงนี้ดีๆจะทำให้ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสโด่งดังมีโอกาสมีชื่อเสียงผลกระทบทางอ้อมที่สองคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนศาสตร์ชาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ในรอบ สามสิบ ปี แต่ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ทำให้ดาวพระเสาร์ไม่ถนัดนักที่จะทำอะไรให้เต็มที่ในดวงชะตา ดาวพระเสาร์ไม่ถนัดนักที่จะให้คุณเวลาที่มีคู่ศัตรูของตัวเองมาอยู่ในบ้าน แต่ต่อจากนี้ดาวพฤหัสโคจรหนีไปแล้ว ดาวพระเสาร์อารมณ์ดี ดาวพระเสาร์สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ดาวพระเสาร์เกษตราธิบดีจึงจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Public ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสาธารณะ หมายความว่าเอาตัวเราไปเป็นที่รู้จัก เอาตัวเราออกกล้อง เอาตัวเราออกสื่อ เอาตัวเราไปอยู่กับคนจำนวนมากๆ เป็นจุดศูนย์กลางของคน ไปติดต่อสื่อสารไปพบปะผู้คน ชาวลัคนาราศีพิจิกต่อจากนี้จะเกิดความสำเร็จขึ้นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว เมื่อดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการโคจรโยกย้ายของดาวพฤหัสจากราศีมังกรไปอยู่ราศีกุมส่งผลดีทั้งโดยตรงและโดยอ้อมกับชาวลัคนาราศีพิจิกแบบเต็มๆส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมองข้ามไม่ได้คือเรื่องโดยตรงเลย ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกดุมภะกดุมภะแปลว่าการเงิน ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ดาวพฤหัสก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในเรือนสหัชชะ ที่แปลว่าเพื่อนฝูง ที่แปลว่าการติดต่อสื่อสาร ได้ตำแหน่งนิดคือตำแหน่งที่ตกต่ำอ่อนแรง อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนกับเพื่อนฝูงกับการเดินทางจะไปไหนมาไหน ก็ไม่สะดวกอึดอัดถูกตีกรอบในการทำงานอะไรต่างๆ จากนี้จะหมดไป ดาวพฤหัสคือดาวการเงิน ดาวการเงินเลิกอ่อนแอ ดาวการเงินกลับมามีพลัง ส่งผลในทางที่ดีในเรื่องการเงินโดยตรง บุตรบริวาร เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมีปัญหา ใครก็ตามที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวาร จากนี้จะเหมือนได้ปลดแอก จากนี้จะเหมือนได้โล่งอก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เคลียร์กันลงตัวมากขึ้น อะไรที่มีปัญหาก็ทุเราเบาบางลงได้มาก อีกทั้งดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนพันธุ ใครก็ตามที่อยากจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ขายบ้าน ขายรถ ขายที่ดิน จากนี้ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อรถ ขายบ้าน ขายที่ดิน ขายรถ ได้สมหวังสมปรารถนา ขอให้ทุกๆคนมีกำลังใจมากขึ้น ขอให้ทุกๆคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก อย่าเพิ่งท้อแท้กับการที่ดาวพระราหูเล็งมาตลอด อย่าเพิ่งท้อแท้กับการดู YouTube และทุกๆคนบอกว่าราศีพิจิกจะดีจะดีจะดี แล้วมันยังไม่ดีสักที ต่อจากนี้ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นแน่นอนทั้งทางตรงและทางอ้อม แม้ดาวพระราหูยังโคจรเล็งลัคนาอยู่ก็ตาม ขอให้ทุกๆคนที่มีความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์จงจำไว้อยู่หนึ่งอย่างว่าดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายราศีแม้ให้คุณกับดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกแต่เราต้องไปดูที่พื้นดวงด้วยว่าพื้นดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีเป็นล้านล้านดวงชะตาใครก็ตามที่ดาวพฤหัสเดิมไม่อยู่ในภพวินาศอริมรณะลอยกลางฟ้าตอนเกิดใครก็ตามที่ดาวพฤหัสไม่อยู่ในตียางณวางที่เป็นพิษคุดพิษนาคพิษสุนัขใครก็ตามที่พฤหัสจรมาณปัจจุบันนี้ไม่เป็นกาลกินีจรดาวพฤหัสเป็นมนตีเป็นสีเป็นเดชจรทางมหาทักษาดวงชะตาเหล่านั้นมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องดังกล่าวที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นอย่างแน่นอนอีกทั้งในราศีกุมพื้นดวงชะตาไม่มีดาวคู่ศัตรูของดาวพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนที่ไม่ดีลอยอยู่กลางฟ้าตอนที่คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกเกิดไม่มีดาวอะไรก็ตามที่เป็นการากินีจรลอยอยู่ในราศีกุมตอนที่ท่านเกิดดาวพฤหัสเมื่อโคจรไปอยู่ตรงนั้นแล้วเมื่อเจอกับดาวคู่มิตรคู่สมพลดาวที่ให้คุณด้วยนั้นยิ่งจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างยิ่งนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยลองศึกษาโหราศาสตร์ดูโดยเฉพาะนักธุรกิจหรือคนที่สนใจการลงทุนคนที่กำลังต้องการวางแผนชีวิตต้องการวางแผนในเรื่องการงานการเงินมันมีประโยชน์อย่างมากทำให้ท่านวางใจทำให้ท่านรู้สึกสบายใจได้มากขึ้นเพราะอย่างน้อยท่านสามารถที่จะวางแผนชีวิตในทุกๆด้านสามร้อยหกสิบองศาได้อย่างถูกต้องนะครับคราวนี้มาถึงในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาสำหรับหลายๆท่านที่สามารถมาร่วมพิธีกรรมในการรับส่งดาวพฤหัสได้ที่ชมรมท้าววิรูปักโขจัดขึ้นณวัดทรัพย์สโมสรหนองจอกก็เรียนเชิญนะครับส่วนท่านที่ไม่สามารถมาได้ก็ขอให้ท่านไปทำบุญดังที่ผมจะบอกต่อไปนี้ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวพฤหัสกำลังจะโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทำบุญในสามเรื่องนี้กระดุมพระแปลว่าการเงินปุตตะแปลว่าเด็กแปลว่าบุตรบริวารพันธุแปลว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโดยสรุปแล้วขอให้ท่านไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับการชำระหนี้สงฆ์การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเด็กยากไร้เด็กกำพร้าเด็กขาดแคลนโอกาสทางด้านการศึกษาขอให้ท่านไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิพระสร้างที่อยู่ให้คนพักอาศัยคนที่เขาไม่มีบ้านอยู่คนที่เขาขาดแคลนโรงเรียนดีๆที่จะไปเรียนหนังสือคนที่เขาขาดสถานที่ในการประกอบอาชีพพูดง่ายๆว่าสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกไปทำบุญในเรื่องนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเป็นการรับส่งดาวพระพฤหัสย้ายราศีเพียงเท่านี้ดวงชะตาของท่านก็จะปรับดีขึ้นอย่างใจที่ท่านต้องการขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคน จงมีกำลังใจในการต่อสู้กับดวงชะตาในช่วงที่เศรษฐกิจในช่วงที่โรคภัยรุมเร้าดวงชะตาของประเทศไทยดวงชะตาของโลกขอให้ทุกท่านจงรู้ว่าสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายทุกทั้งหลายอยู่กับเราไม่นานสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะหมดไปตอนนี้จังหวะจะโคนในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกมาแล้วขอให้ท่านมีกำลังใจและลุกขึ้นมาต่อสู้ดูอีกสักครั้งผมรับรองว่าท่านจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ผมอาจารย์ซันมหาทศรารารวมถึงชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชได้เปิดคลาสโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานเป็นคลาสแบบออนไลน์ซึ่งคลาสนี้เป็นคลาสที่ทุกๆท่านจะได้เรียนรู้การพยากรณ์โหราศาสตร์แบบง่ายแบบที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นอีกอรรถรสหนึ่งเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ท่านจะได้สามารถเรียนโหราศาสตร์นอกจากที่ได้มาเรียนที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเหมาะกับท่านที่อยู่ต่างประเทศเหมาะกับท่านที่อยู่ทางไกลหรือชอบศึกษาเงียบๆคนเดียวที่บ้านเราได้เปิดคลาสนี้ขึ้นมาแล้วขอเชิญชวนทุกๆท่านไม่ว่าท่านจะเรียนไปเพื่อประกอบอาชีพเป็นโหรแบบมืออาชีพหรือท่านต้องการเรียนไปเพื่อช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจหลายๆท่านที่นำวิชาโหราศาสตร์ไปประกอบในการทำธุรกิจวางแผนการตลาดนำวิชาโหราศาสตร์ไปช่วยผู้อื่นไปช่วยตัวเองสามารถที่จะเข้ามาเรียนในคลาสนี้ได้ทั้งหมดคลาสนี้ผมจะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานให้ท่านสามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้แบบง่ายๆคลาสนี้เราจะอาศัยความเข้าใจมากกว่าความจำคลิปทุกคลิปในการเรียนจะไม่มีการลบท่านสามารถเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไม่เข้าใจสามารถถามได้เรามีกลุ่มไลน์ให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาเอาดวงตัวอย่างมามาร่วมกันวิเคราะห์มาร่วมกันพยากรณ์ในคลาสโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐานครั้งนี้หลายๆคนได้ยินคำว่าพื้นฐานก็อาจจะนึกว่ามันไม่มีความแม่นยำทุกๆท่านรู้ไหมครับว่าที่ผมใช้พยากรณ์ใน YouTube ใช้พยากรณ์ออกสื่อเนี่ยขั้นพื้นฐานที่ผมว่านี่ยังใช้วิชาตรงนี้ไม่ถึงครึ่งเลยเพราะนั้นการเรียนโหราศาสตร์นอกจากเราเรียนเป็นศาสตร์แล้วเรายังมีแรงครูแรงครูตรงนี้จะช่วยให้ท่านทุกคนสามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำศาสตร์ที่พยากรณ์โดยส่วนใหญ่ใช้พื้นฐานเป็นหลักในการพยากรณ์จากสถิติที่ผมพยากรณ์ดวงชะตามามากกว่าหมื่นดวงผมได้อัดแน่นหลักการในการพยากรณ์ไว้ในคลาสนี้เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านค่อยๆเรียนตั้งใจเรียนมีความหมั่นเพียรและใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคนสามารถเรียนคลาสนี้ได้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องสำคัญที่สุดที่ทุกๆท่านต้องถามแล้วผมต้องบอกตรงนี้คือเรื่องของราคาปกติในคลาสออนไลน์ราคาก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ราคา สี่ พันห้าร้อย บาท แต่ในช่วงนี้เนื่องจากเกิดสถานการณ์หลายอย่างทำให้กัลยาณมิตรของผมหลายๆคนอาจจะติดขัดอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะไม่สบายใจนักในการชำระค่าเรียนระดับนั้นไอ้คันที่ผมจะลดราคาไปโดยที่มันไม่มีเหตุผลก็เป็นการให้คนดูถูกวิชาตอนนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญถือเป็นโอกาสในวิกฤตที่จะทำให้ผมสามารถทำราคาที่ให้กัลยาณมิตรทุกๆคนเนี่ยเรียนได้โดยสบายใจจากปกติ สี่พันห้าร้อย บาทในครั้งนี้เราลดราคาลงมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศการเรียนออนไลน์เต็มๆและอยู่ในกลุ่มไลน์ซึ่งผมจะตอบคำถามแต่ผมบอกก่อนว่าผมจะไม่ตอบอะไรเลยถ้าท่านไม่ช่วยกันวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านต้องวิเคราะห์ก่อนท่านต้องแยกแยะท่านต้องลองปฏิบัติก่อนอาจจะมีการดุกันบ้างอาจจะมีการสั่งสอนกันบ้างตามภาษาอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับตรงนี้ราคาในการเรียนคลาสนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่เพื่อความยุติธรรมสำหรับทุกๆท่านที่เคยลงทะเบียนไปก่อนหน้านั้นแล้วพิเศษตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ทุกๆท่านมาเห็นคลิปตรงนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับ